เนย โชติกายกเค้กอวยพรวันเกิดสามีไฟลุกไหม้เส้นผมใจหายวาบ ต้องบอกว่าช็อตนี้เกิดขึ้นไม่กี่วินาที แต่ก็ทำหลายคนเป็นห่วงไปตามๆกัน เมื่อเนย โชติกา ได้โพสต์คลิปยกเค้กอวยพรวันเกิดสามี อาร์มจันสิริพร้อมทั้งลูกชายและลูกสาวร่วมเฟรมโดยเนยได้ยกเค้กที่จุดเทียนแล้ว ขณะที่สามีกำลังหอมแก้มไฟดันลุกไหม้เส้นผม เจ้าตัวก็รีบใช้มือดับไฟได้อย่างรวดเร็ว ทำเอาทั้งครอบครัวตกใจไปตามๆกัน เนย โชติกา ยังโพสต์คลิปนี้ผ่านอินสตาแกรมและระบุแคปชั่นว่าวันเกิดสามีทั้งทีภรรยาก็ต้องฮอตไฟลุกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสงสารตัวเองจุงขำก็ขำ ขณะที่หลายคนเข้ามาคอมเมนต์แสดงความเป็นห่วง แม่ร้อนแรงสุดๆ หน้าน้องอคินแบบตกใจมากพี่เนยร้อนขนาดไหนดับได้ด้วยมือเดียวจะเอ็นดูหลานชายหรือแม่หลานก่อนดี แสบมือไหมแม่ โชติกาวงศ์วิลาศเกิดวันที่ 15 กรกฎาคม พ.ศ. 2527 ชื่อเล่นเนยชื่อเดิมก่อนเข้าวงการคือโบแวววรี วงครุฑมีผลงานละครเรื่องแรกคือเพื่อนซีล่องหน 1 ด้านการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนสตรีพัทลุงระดับปริญญาตรีคณะวิทยาการจัดการสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และระดับปริญญาโทคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาสาขาการจัดการนันทนาการและการท่องเที่ยวจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้านชีวิตส่วนตัวเนย โชติกาคบหาดูใจกับไฮโซอาร์มจันสิริมณีฉายแฟนหนุ่มนักธุรกิจสำนักพิมพ์ภูมิบัณฑิต ปัจจุบันแต่งงานกันแล้วพิธีมั่นวันที่ 3 กันยายน พ.ศ. 2559 ที่โรงแรมพลาซ่าแอทธินีและ งานฉลองมงคลสมรสวันที่ 10 กันยายน พ.ศ. 2559 จัดที่โรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณ ปัจจุบันมีบุตรธิดาด้วยกัน 2 คนบุตรคนแรกชื่ออคินมณีฉายเป็นเพศชายบุตรคนที่สองชื่อลลินมณีฉายเป็นเพศหญิง ได้ชีวิตในวงการบันเทิงเนย โชติกามีโอกาสได้เข้าวงการบันเทิงด้วยฝีมือของนักปั้นมือทอง เอสุภชัยศรีวิจิตรประเดิมละครเรื่องแรกเพื่อนซีล่องหนก่อนที่จะมาพลิกเป็นนางร้ายในเพลิงนงนับจากนั้นเป็นต้นมา เธอขึ้นแท่นนางร้ายสุดฮอตทั้งในจอและนอกจอ เรียกว่าเป็นนางร้ายตัวท็อปที่มีงานชุกมากที่สุดคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ปัจจุบันสาวเนยเบรกงานในวงการด้วยภารกิจการเป็นคุณแม่ลูกสองและธุรกิจส่วนตัว ด้านชีวิตส่วนตัวเนย โชติกาเธอมีคติในการดำเนินชีวิตว่าทำในสิ่งที่รักรักในสิ่งที่ทำ ในส่วนของเรื่องความรักเนยคบหาดูใจกับไฮโซอาร์มจันสิริหนุ่มนักธุรกิจสำนักพิมพ์ภูมิบัณฑิตซึ่งปัจจุบันแต่งงานกันแล้วมีทายาทด้วยกัน2 คน เป็นลูกชายและลูกสาวคือน้องอคินและน้องลลินตามลำดับ